สวัสดีค่ะ วันนี้พี่อ้อมก็จะมาสอนพับเฮลิคอปเตอร์นะคะ ซึ่งสามารถเป่าใบพัดให้หมุนได้แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มพับกันได้เลย มาเริ่มพับกันได้เลยนะคะ ซึ่งตัวนี้เราก็จะทำกระดาษให้เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสก่อนนะคะ โดยการพับส่วนมุมมาแบบนี้นะคะ นี่นะคะ หลังจากนั้นเราก็จะตัดส่วนที่เกินออกนะคะ นี่นะคะ กระดาษส่วนนี้ก็ยังมีประโยชน์อยู่นะคะ ให้เก็บไว้ก่อนนะคะ นี่นะคะ เมื่อตัดออกแล้วเราก็จะได้สี่เหลี่ยมจัตุรัสแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นก็พับครึ่งได้เลย เมื่อได้แบบนี้เราก็พับครึ่งอีกรอบหนึ่งนะคะ นี่นะคะ เมื่อได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะพับครึ่งส่วนมุมลงมานะคะ แบบนี้นะคะ แล้วพลิกกลับมาค่ะ พับมาอีกข้างหนึ่งนะคะ เหมือนกันเลย หลังจากนั้นก็กางออกนะคะ โดยแบ่งครึ่งกระดาษตรงกลางแบบนี้นะคะ นี่นะคะ เรากางออกแบบนี้เลย ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะพับส่วนนี้ขึ้นมาค่ะ พับเหมือนกันทั้งสองข้างเลยนะคะ นี่นะคะ เมื่อได้แบบนี้แล้วนะคะ ก็กางออกค่ะ แล้วดันแผ่นข้างล่างนะคะ เข้ามานะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ แล้วก็รีดกระดาษให้ได้รูปนี้นะคะ แล้วพับลงมาค่ะ นี่นะคะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ อีกข้างนึงก็ทำเหมือนกันเลย อันดับแรกให้เราพับกระดาษเข้ามาในรูปนี้ก่อนนะคะ นี่นะคะ แล้วกางออกนะคะ ยกแผ่นบนขึ้นนะคะ แล้วดันมุมด้านล่างเข้ามานะคะ ตามรอยที่เราพับไว้รอบแรกเลยนะคะ นี่นะคะ หลังจากนั้นก็พับลงมานะคะ แบบนี้นะคะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็พับส่วนนี้นะคะ ทะแยงมาแบบนี้นะคะ โดยให้ขอบตรงนี้นะคะ ตรงกับรอยพับตรงกลางนี้นะคะ
ยาวไปยาวไป
แล้วพับอีกข้างหนึ่งค่ะ พับเหมือนกันเลย นี่นะคะ แล้วกางออกนะคะ หลังจากนั้นก็ดันส่วนนี้เข้ามาค่ะ นี่นะคะ ก็จะได้รูปแบบนี้นะคะ แล้วพับมาฝั่งซ้ายนะคะ อีกข้างหนึ่งก็ทำเหมือนกันเลย นี่นะคะ กระดาษก็จะแบ่งเป็นสองแผ่นแบบนี้นะคะ ให้เราพับด้านบนสุดนะคะ ทะแยงมาในรูปแบบนี้นะคะ ตัวนี้เราจะพับให้เกิดรอยนะคะ อีกข้างหนึ่งก็ทำเหมือนกันเลย นี่นะคะ แล้วดันทั้งสองฝั่งเข้ามาพร้อมกันเลยค่ะ นี่นะคะ นี่นะคะ บีบสองฝั่งเข้ามาพร้อมกันเลย เราจัดให้อยู่ตรงกลางนะคะ แล้วเราก็รีดตัวนี้ให้แหลมๆขึ้นแบบนี้นะคะ แล้วพับมาให้อยู่ฝั่งเดียวกันกับฝั่งนี้นะคะ แล้วขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะพับส่วนนี้นะคะ มาในรูปแบบนี้นะคะ พับขอบนี้นะคะ มาให้ถึงเส้นตรงกลางเลยค่ะ แล้วพลิกฝั่งนี้กลับมานะคะ แล้วพับอีกข้างหนึ่งเหมือนกันเลย แบบนี้นะคะ แล้วอีกฝั่งหนึ่งก็ทำเหมือนกันเลยนะคะ พับขอบตรงนี้นะคะ มาให้ถึงตรงกลางนี้เลยนะคะ นี่นะคะ เราก็จะได้รูปแบบแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเราก็จะพับ ส่วนนี้นะคะ พับเข้ามาค่ะ
เบิ่งติล่ะ
นี่นะคะ อีกข้างหนึ่งก็พับเข้ามาเลย นี่นะคะ จัดให้กระดาษตรงกันนะคะ และขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะพับปลายส่วนนี้นะคะ มาให้ตรงกับมุมตรงนี้นะคะ นี่นะคะ แล้วเราก็จะบีบส่วนบนนี้นะคะ แล้วพับส่วนนี้นะคะ เก็บเข้ามาข้างในนี้ค่ะ นี่นะคะ อีกข้างนึงก็ทำเหมือนกันเลย พับส่วนปลายนี้นะคะ มาให้ตรงกับมุมตรงนี้นะคะ แล้วบีบด้านบนนะคะ แล้วเปิดส่วนนี้ขึ้นค่ะ แล้วนำส่วนนี้นะคะ เก็บเข้าไปด้านในค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ และขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะพับ ส่วนนี้นะคะ ส่วนด้านล่างนี้นะคะ พับส่วนมุมนะคะ เข้ามาค่ะ พับให้เป็นเส้นตรงนะคะ เพื่อส่วนนี้จะได้เป็นส่วนในท้องของเฮลิคอปเตอร์นะคะ พับส่วนนี้ให้ตรงกันนะคะ เมื่อเวลาตั้งจะได้ตั้งได้พอดีเลยนะคะ นี่นะคะ หลังจากนั้นก็ดันส่วนปีกลงมาค่ะ นี่นะคะ ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนการพับหัวนะคะ ให้พับมาแบบนี้นะคะ อีกข้างหนึ่งก็พับลงมาพร้อมกันเลย นี่นะคะ แล้วกางออกก็จะได้ในส่วนหัวนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นปีกนะคะ เราก็จะพับลงมาอีกเล็กน้อยนะคะ พับปีกลงมาอีกเล็กน้อยนะคะ ตัวนี้จะเพื่อความสวยงามนะคะ นี่ค่ะ ก็จะได้ในส่วนลำตัวและหัวแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะพับส่วนหางนะคะ ส่วนหางตัวนี้จะเป็นหางด้านบนนะคะ ให้กางออกแบบนี้นะคะ แล้วดันส่วนนี้ขึ้นมาค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ก็ใช้กรรไกรตัดเลยนะคะ ตัดออกเลยนะคะ ให้เหลือไว้ประมาณนี้นะคะ ประมาณหนึ่งเซนนะคะ นี่ค่ะ ส่วนนี้เราก็จะเอาไว้ใส่ใบพัดนะคะ ส่วนหางด้านล่างเราก็พับแล้วก็ดันขึ้นมาได้เลยค่ะ
ยาวไป
นี่นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ หลังจากนั้นเราก็จะมาทำใบพัดกันนะคะ นี่นะคะ ก็จะเป็นกระดาษส่วนที่เราตัดทิ้งไว้นะคะ ก็ให้พับลงมาแบบนี้นะคะ เพื่อที่จะทำให้เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ นี่นะคะ แล้วตัดเอาเฉพาะส่วนบนนะคะ นี่นะคะ แล้วพับอีกเส้นหนึ่งนะคะ นี่นะคะ เราก็จะได้เส้นทั้งหมดสี่เส้นแล้วนะคะ ก็ใช้กรรไกรตัด ตามเส้นเลยนะคะ ให้มาเกือบถึงตรงกลางนะคะ แต่ยังไม่ถึงนะคะ นี่นะคะ ตัดตามรอยเข้ามาเลย นี่นะคะ เมื่อได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะพับ แบบนี้นะคะ ให้ขอบตรงนี้นะคะ ตรงกับเส้นตรงกลาง หรือว่าตรงรอยที่เราตัดไว้นี่นะคะ
จังแม่นคัก
แล้วรีดนะคะ หลังจากนั้นก็ตัดส่วนเกินนี้ออกได้เลยค่ะ นี่นะคะ เราก็ทำแบบนี้ไปจนครบสี่อันเลยนะคะ นี่นะคะ เมื่อได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะพับ ส่วนนี้นะคะ เข้ามาค่ะ โดยให้ปลายนะคะ ตรงกับจุดตัดตรงกลางนี้นะคะ พับเข้ามาเลย นี่นะคะ ให้ปลายแหลมๆนะคะ มาอยู่ตรงจุดตัดตรงกลางนี้นะคะ เราทำจนครบสี่อันเลยค่ะ นี่นะคะ ส่วนก้านนะคะ เราจะใช้เป็น คัตเติ้ลบัดนะคะ ตัดแบ่งครึ่งกลางนะคะ นี่นะคะ แล้วเจาะลงไปตรงกลางได้เลยค่ะ นี่นะคะ ดันมาจนถึงสำลีเลยนะคะ เพื่อที่จะได้แน่นๆนะคะ เมื่อเวลาเราเป่านะคะ เราจะเป่าลมเข้าไปในช่องนี้นะคะ เพราะฉะนั้นให้เปิดขึ้นเล็กน้อยนะคะ นี่นะคะ แล้วก็ประกอบเข้ากับตัวเครื่องได้เลยค่ะ โดยจะใส่เข้าไปในร่องตรงนี้นะคะ
ยาวไปยาวไป
นี่นะคะ ก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เฮลิคอปเตอร์เล็กๆนะคะ แต่ว่าน่ารักนะคะ น้องๆก็ลองนำไปพับดูนะคะ สำหรับวิดีโอนี้ก็จบเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ
สวดสวด